งั้นน้องเอาขนมพี่มาแล้วจบกัน
เอ้ยนี่มาของหนูของหนูเนี่ยเอ้ย
ก็เนี่ยมันของพี่
ของหนู
ของพี่ของพี่
ของหนู โอ้ย
เอาขึ้นมาจะกลับบ้านแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ย What's up bro ไงวันนี้ เล่นที่ไหน พอเลยพอเลยโอ้เมื่อวานก็ 4-5 ทุ่มยังไม่ไปยังไม่กลับ ต่อไปเที่ยงคืน ดีพ่อไม่มาด่า สรุปวันนี้ได้ที่ไหน เอานะแถวบ้านใช่ปะ ได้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  น่าจะได้อยู่ เออน่าเออนั่นได้อยู่แล้ว ไอ้ครับเลี้ยงนะ ให้ครับเลี้ยงนะ จะกินหมูกระทะอีกแล้ว โอเคโอเคโอเค เออลอยกระทงทั้งทีไม่เล่นนะครับก็เวอร์ ก็น่าเล่นได้เหมือนกันแหละ มันยากอย่างว่าเออมันก็เล่นได้ นั่งลอยกระทงอยู่ เฮ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยววางก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง น้องมากินขนมพี่ทำไมเนี่ย
อะไรขนมพี่อะไรอันเนี้ยหนูซื้อมา
พี่ก็ซื้อมาพี่วางเนี่ยพี่กินอยู่เนี่ย
อันเนี้ยหนูซื้อมาหนูเพิ่งมาเมื่อกี้เลยหนูมากับถุงขนมอันนี้
พี่นั่งกินโทรคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ยตรงเนี้ยไป10 นาทีแล้ว
เอาแต่นี่ของหนูนะพี่ซื้อมาเหมือนหนูหรือเปล่า
ไม่มันเป็นของพี่
เฮ้ยเนี่ยของหนู
เฮ้ยน้องไม่ขี้ขโมยอ่ะ
พี่หนูไม่ได้ขโมยนะ
เฮ้ยแต่น้องขโมยนะเว้ย
หนูไม่ได้ขโมยอันเนี้ยของหนูหนูซื้อมา
งั้นพี่จะแจ้งโทรตำรวจให้มาเช็ค
ได้ใช้เลย
ได้ ฮัลโหลครับ เจ้าคุณตำรวจไหมครับ เออช่วยมาที่สนามกีฬานี่หน่อยครับ มีคนบอกว่าขโมยขนมผมครับ
แจ้งเลยแจ้งเลยมาเร็วๆนะคะคุณตำรวจ
มาเร็วนะครับโอ้เกียดรอผมก็ไม่ได้ไปทำงานอยู่เนี่ย
รีบๆค่ะ
ครับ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 อีกกี่นาทีนะครับ ครึ่งชั่วโมง โอ้โห ตำรวจไทยเอ้ย แม่ง
ดูสิว่าใครจะแดกกัน
ให้คุณไม่ต้องมาละเคลียร์คดีเลยผมจัดการเอง งั้นน้องเอาขนมพี่มาแล้วจบกัน
เอ้ยนี่มาของหนูของหนูเนี่ยเอ้ย
ก็เนี่ยมันของพี่
ของหนู
ของพี่
ของหนู
ของพี่
โอ้ย
ของพี่เอ้ยเอ้ยของพี่เอ้ยเฮ้ย
ของหนูของหนู
มันยุ่งนะโอ้
เฮ้ย
โคตรอุตส่าห์ซื้อมาเสียตังค์ตั้ง20อู้
พี่หยกเดี๋ยวมานี่กันมานี่กันเป็นอะไรกัน
พวกมันนั่นมันแย่งขนมพี่เกียวก็เห็นใช่ไหมว่าพี่ซื้อมา
ก็พี่หยกทำขนมตกตรงนั้นนะไม่เห็นละ
เกียวรี่พูดมั่วปะเนี่ยพี่ทำตกตรงไหนอย่างพี่น่าจะซุ่มซ่ามทำตก
ก็พี่หยกอะเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่หยกอะจกแรง จกให้มันตกลงไปอ่ะ
เห็นไหม จกแรงมันก็ไม่ตก
เอ้าเนี่ยเห็นไหมของพี่ออกตกลงไปตรงเนี้ยดูสิ
ตกตรงไหนตรงไหน
ไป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 ดูไม่ต้องเถียงกันไปไปคุณไปดูทั้งพี่ทั้งน้องเลยไปไปไป โอ้ย
ไม่น่าเป็นไปได้
โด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 เนี่ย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 
เลย
เนี่ยพี่เอาขึ้นมากินเลยนะพี่เอาเนี่ยใส่ไม่ดีเลยนะไปแยกของเขาอะ
เอา ของพี่ตกเลย
เอาขึ้นมาจะกลับบ้านแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยโอเคเฮ้ย หาทำไมไม่พุ่งสู้ไม่เสียง ใจจะวายไปโท ขอโทษแล้วกันนะครับผมไปละบ๊ายบายไปเกลกลับบ้าน
โอ้ลูกแม่ยังอยู่ครบ